ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ฟอร์ด รถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ มีผู้ติดต่อสอบถามมามากมายนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่เพิ่งซื้อรถได้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน สี่เดือนห้าเดือนนะครับหรือไม่เกินหนึ่งปีนี่โทรมาเดือนละ หลายท่านนะครับโทรมาเดือนละหลายท่าน ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ท่านนึกถึงผมนะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างสำหรับมือใหม่ วันนี้นะครับวันนี้ อาจจะมาแนะนำ ที่เติมน้ำมันเกียร์นะครับหรือว่าน้ำมันเฟืองท้ายนี่ นะครับ ว่า เราจะเติมได้ที่ไหน สำหรับรถ หกแปด ห้าพันเจ็ดเจ็ดนะครับ หกพันหก ห้าพันหก เจ็ดพันหก หกพันหนึ่งร้อยสิบ หรือว่าจะเป็น หกหกสี่ศูนย์นะครับ ในเรื่องของรถแทรกเตอร์นะ จะมีที่เติม น้ำมันเกียร์น้ำเฟืองท้ายนี่อยู่ที่อยู่สามที่นะครับ บางคันก็มีที่เดียว บางคันก็มีสองที่บางคันก็มีสามที่นะครับ วันนี้จะให้ดูที่เป็น เติมน้ำมัน เฟืองท้ายนี่สองที่ว่ามันมีที่ไหนบ้าง นะครับปกติรถนี่จะมีที่เติมน้ำมันอยู่ที่อยู่หนึ่งที่สองที่สามที่แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขาจะทำมานะครับ แต่ต้องมีที่เติมนะครับ คันนี้มีที่เติมอยู่สองที่นะครับแล้วคันต่อไปคลิปต่อไปผมจะดูว่า มีสามที่มันมีอยู่ที่ไหนบ้าง เพราะว่ามันมีคันหนึ่งนะครับ เพิ่งเอาเข้ามาใหม่แต่มีที่เติมน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นี่สามที่ ในส่วนของหกแปดนี่ มันจะแยกต่างหากนะครับหกแปดทีหนึ่งนี่ จะแยกเติมน้ำมันเฟืองท้ายนี่ต่างหากเพราะว่ามันจะไม่ทะลุนะครับ ระบบเฟืองท้ายแล้วก็ ระบบเกียร์นี่มันจะไม่ทะลุหากัน แต่เป็นพวก หกพันหก ห้าพันหก เจ็ดพันหก หกพันสิบ หกสี่ศูนย์นี่มันจะทะลุนะครับทะลุหากันได้ มาดูนะครับว่าที่เติมน้ำมัน เกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะ ที่มีอยู่สองตำแหน่งนะ มีตำแหน่งไหนบ้างนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ บางคันก็จะมีนะครับบางคันก็ไม่มี ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย บางคันอยู่ที่ฝาเกียร์อันนี้เขาเรียกว่าคันเกียร์ คันเกียร์ high คันเกียร์ slow อันนี้ฝาเกียร์ ฝาเกียร์ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันเกียร์นี่ครับ น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายที่มันทะลุหากันก็อันนี้เขาเรียกว่าเติมที่เติมน้ำมันนะครับ เราก็ใช้ กุญแจนะครับ กุญแจเลื่อนตัวเล็กได้ครับขันเข้าไปเลยครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้นี่ก็จะ หลังจากที่เรา เปิดตรงนี้ออกปุ๊บก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดตรงนี้นะครับให้เรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่อยเติมน้ำมันเข้าไป นะครับเติมน้ำมันเข้าไป เวลาเราจะเพิ่มน้ำมันห้าลิตรสองลิตรสามลิตรห้าลิตรสิบลิตรอะไรก็เติมเติมเข้าไปนะครับเติมเข้าไป นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับในการเติมน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนี่ตำแหน่งที่หนึ่ง ถ้ามันทะลุหากันเติมเพิ่มกันได้ ตำแหน่งที่สองครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ มาดูใกล้ๆนะครับ ตำแหน่งที่สองครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นเบาะอันนี้เขาเรียกฝาไฮนี่ครับ อันนี้เขาเรียกฝาไฮดรอลิก ฝาไฮปุ๊บตรงนี้เป็นเบาะแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ออกมา นี่นะครับ เปิดออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ใช้ผ้าเช็ด เกลียวเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เติมน้ำมันลงไป นี่คือว่าเราจะเติม ตรงนี้ก็ได้นะครับเติมตรงนั้นก็ได้ ถ้าคันไหนมันไม่มีอยู่ที่ตรงนี้นี่ตรงนี้ คันไหนไม่มีตรงนี้ก็เติมตรงนี้ เติมได้หมดนะครับเพราะว่าทะลุหากัน ส่วนหกแปดเนี่ยมันจะต้องมีตรงนี้เพราะว่ามันไม่ทะลุเขาก็จะเจาะเขาก็จะทำไว้นะครับ ถ้าหากว่าเป็น รถหกแปดเนี่ยที่หนึ่งนี่มันจะมีสองต้องมีสองที่ครับที่หนึ่งอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันไม่ทะลุ เกียร์กับเฟืองท้ายมันไม่ทะลุกันเขาจะเจาะไว้แต่บางคันนี่ ตรงนี้ก็จะไม่มี ก็จะใส่ตรงนี้มันก็จะทะลุหากันนะครับ นี่คือ ตำแหน่งที่เติม น้ำมัน เกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับหลังจากเรา หมุนออกมาเรียบร้อยต้องทำความสะอาดนะครับใช้ผ้าทำความสะอาดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เติมมันเข้าไปแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเช็ดให้แห้งค่อยปิดให้เรียบร้อย นี่คือตำแหน่งที่ เติมน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายที่มี สองตำแหน่ง นะครับนี่มีสองตำแหน่งมอบให้มือใหม่นะครับมอบให้มือใหม่ <coughs> สำหรับท่านใดนะครับท่านใดที่ มีข้อสงสัยประการใดก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ในเรื่องของการสั่งจองรถช่วงนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ เต็มในประเทศเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็รับจองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็ติดมัดจำอยู่เก้าคันนะครับสนใจก็ทักมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับคงจะให้ความรู้อยู่บ้างสำหรับมือใหม่นะครับที่ว่าจะเติมน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายตรงไหนที่เราจะเพิ่ม ถ้าว่าน้ำมันเกียร์ทั้งรถเราก็เพิ่มได้หรือว่าจะเปลี่ยนถ่าย ก็ทางนี้มีสองตำแหน่งให้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะเติมตรงไหนก็ได้นะครับ ยกเป็นหกแปดนะครับหกแปด หกแปดต้องเติมตรงนี้เฉพาะเกียร์ ส่วนรุ่นอื่นก็เติมตรงนี้ก็ได้มันก็ทะลุหากันหมด ทักมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก คลิปนี้มอบให้มือใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ ขอกล่าวสวัสดีครับผม